นักล่าอาณานิคมหลักในประวัติศาสตร์โลก ซึ่งมักถูกจัดอยู่ในกลุ่ม 10 ชาติ แม้จะไม่ตายตัว และอาจมีบางประเทศเพิ่มหรือลดตามเกณฑ์ได้แก่ 1. สหราชอาณาจักร หรืออังกฤษ จักรวรรดิที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ครอบคลุมดินแดนทั่วโลก เช่น อินเดีย แคนาดา ออสเตรเลีย แอฟริกาใต้ ส่วนใหญ่ในแอฟริกา ฮ่องกง มลายู บางส่วนของตะวันออกกลาง และอีกมากมาย 2. ฝรั่งเศส จักรวรรดิใหญ่อันดับสอง ครอบคลุมดินแดน เช่น แอฟริกาเหนือและตะวันตกส่วนใหญ่ อินโดจีน เช่น เวียดนาม ลาว กัมพูชา แอฟริกากลาง แคริบเบียน แปซิฟิก 3. สเปน จักรวรรดิแรกๆที่แผ่ขยายไปทั่วโลกหลังการค้นพบทวีปอเมริกา ครอบครองส่วนใหญ่ของอเมริกาใต้ อเมริกากลาง เม็กซิโก ฟิลิปปินส์ และบางส่วนของแอฟริกา 4. โปรตุเกส จักรวรรดิอาณานิคมข้ามทะเลที่เก่าแก่และยืนยาวที่สุด ครอบครองดินแดนเช่น บราซิล แองโกลา โมซัมบิก กินีบิเซา มาเก๊า ติมอร์ตะวันออก อินเดีย กัว 5. เนเธอร์แลนด์ หรือดัตช์ จักรวรรดิการค้าและอาณานิคมที่สำคัญ โดยเฉพาะในเอเชีย ครอบคลุมหมู่เกาะอินเดียตะวันออก หรืออินโดนีเซีย อารูบา คูราเซา สุรินัมศรีลังกา บางช่วง ไต้หวัน บางช่วง นิวยอร์ก หรือนิวอัมสเตอร์ดัม 6. เบลเยียม แม้จะเล็กแต่มีอาณานิคมสำคัญคือ คองโก ภายใต้กษัตริย์เลโอโปลที่สองก่อนโอนให้เบลเยียม และรวันดา บุรุนดี 7. เยอรมนี เข้ามาล่าอาณานิคมช้า ครอบคลุมดินแดนในแอฟริกา เช่น แทงกันยิกา นามิเบีย แคเมรูน โตโก และบางเกาะในแปซิฟิก เช่น ปาปัวนิวกินีเหนือ และซามัว 8. อิตาลี เข้ามาล่าช้าเช่นกัน ครอบคลุมดินแดนเช่น ลิเบีย เอริเทรีย โซมาลีแลนด์ หรือโซมาเลียบางส่วน และพยายามยึดเอธิโอเปีย 9. ญี่ปุ่น จักรวรรดิอาณานิคมแห่งเอเชีย ครอบคลุมไต้หวัน เกาหลี มันจูเรีย และดินแดนส่วนใหญ่ในเอเชียตะวันออก และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เช่น ฟิลิปปินส์ อินโดจีนฝรั่งเศส มาลายู พม่า อินโดนีเซีย 10. สหรัฐอเมริกา แม้จะเป็นประเทศเกิดใหม่ แต่ได้อาณานิคมนอกทวีปอเมริกา เช่น ฟิลิปปินส์ ยึดจากสเปน กวม ปวยโตริโก หมู่เกาะเวอร์จิน ฮาวาย และมีอิทธิพลอย่างมากในลาตินอเมริกาและแปซิฟิก ข้อมูลสำคัญ 1. การจัดลำดับและรายชื่อ รายชื่อ 10 ชาตินี้อาจแตกต่างกันบ้างในบางข้อมูล บางครั้งอาจรวมรัสเซีย หรือสหภาพโซเวียต ซึ่งขยายดินแดนเป็นจักรวรรดิขนาดใหญ่ทางบกในไซบีเรีย เอเชียกลาง และยุโรปตะวันออก หรือเดนมาร์ก เช่น กรีนแลนด์ ไอซ์แลนด์ในอดีต หมู่เกาะเวอร์จิน แทนบางประเทศในรายการด้านบน 2. ลักษณะการล่าอาณานิคม แต่ละประเทศมีรูปแบบและแรงจูงใจต่างกัน บางประเทศเน้นการค้า เช่น ดัตช์ โปรตุเกส บางประเทศเน้นการตั้งถิ่นฐาน เช่น อังกฤษ ฝรั่งเศสในแคนาดาหรือแอลจีเรีย บางประเทศเน้นการแสวงหาทรัพยากร เช่น เบลเยียมในคองโก และบางประเทศเน้นอำนาจและเกียรติภูมิ เช่น เยอรมนี อิตาลี และญี่ปุ่น 3. ช่วงเวลา จักรวรรดิของสเปนและโปรตุเกสเฟื่องฟูตั้งแต่ศตวรรษที่ 15 ถึง 17 ขณะที่จักรวรรดิอังกฤษและฝรั่งเศส เฟื่องฟูในศตวรรษที่ 18 ถึง 19 ส่วนเยอรมนี อิตาลี ญี่ปุ่น และสหรัฐอเมริกา เข้ามาเป็นนักล่าอาณานิคมสำคัญในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ถึงต้นศตวรรษที่ 20 4. ผลกระทบ การล่าอาณานิคมของประเทศเหล่านี้มีผลกระทบอย่างลึกซึ้งและยั่งยืนต่อโครงสร้างทางเศรษฐกิจ การเมือง สังคม วัฒนธรรม และชาติพันธุ์ของดินแดนอาณานิคมทั่วโลก รวมถึงภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และประเทศไทยด้วย รายชื่อนี้จึงเป็นตัวแทนของประเทศมหาอำนาจในยุคล่าอาณานิคม ศตวรรษที่ 15 ถึง 20 ที่มีบทบาทสำคัญในการยึดครองและปกครองดินแดนโพ้นทะเล ในทวีปต่างๆ ทั่วโลก